วัดถ้ำเพชรพิมาน ตั้งอยู่ในตำบลหนองน้ำแดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เป็นวัดที่มีองค์พระประธาน หลวงพ่อสำเร็จสมปรารถนาที่ศักดิ์สิทธิ์ จะประดิษฐานเด่นสง่าอยู่ภายในถ้ำเพชร มีพระแก้วมรกต และพระพุทธรูปอื่นๆอีกมากมายภายในถ้ำ ความสวยงามที่ซ่อนอยู่ภายในวัด คือถ้ำที่ติดไฟสีเหลืองอ่อนๆ แสงและสี พอได้ถ่ายรูปออกมาแล้วสวยงามมากๆ ภายในมีหินงอกหินย้อยจากธรรมชาติที่สร้างสรรค์ทั้งถ้ำ อากาศถ่ายเทสะดวกเย็นสบายและเงียบสงบ และมีทางเดินที่ทะลุออกอีกทางหนึ่งได้ ถือเป็นอันซีนจุดไฮไลท์ปากช่องของวัดนี้เลย สวัสดีครับ มาพบกับผมในช่อง จอน ทูป CHANNEL และในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปกันที่ วัดถ้ำเพชรพิมาน อำเภอปากช่อง แห่งจังหวัด นครราชสีมา และนี่จะเป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับ สงบและร่มรื่นมากๆ ไปครับเพื่อนๆ ผมจะพาเพื่อนๆไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และไปชมจุดไฮไลท์จุดเด่นของวัดนี้กัน นั่นก็คือถ้ำเพชรพิมานครับ และนี่จะเป็นทางไปถ้ำนะครับ ไปชมพร้อมๆกันจุดนี้จะเป็นจุดบริเวณที่ให้เราบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เพื่อไปบูชาองค์พระพุทธรูปด้านใน ไปกันเลยครับ จุดนี้จะเป็นจุดบริเวณที่ให้เราสักการะบูชาองค์พระพุทธรูป ก่อนที่เราจะเข้าถ้ำกันครับ เข้าไปกราบขอพรพร้อมๆกันครับ กราบสักการะขอพร ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆไปพร้อมๆกันเลยครับเพื่อนๆ สาธุ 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 และบริเวณปากถ้ำก่อนที่เราจะลงกัน ก็จะมีรูปปั้นรูปเหมือนของพระเกจิอาจารย์ทั่วประเทศไทย ให้เราได้สักการะบูชากันครับ ไปครับ เข้าไปชมกัน หลวงปู่ทวดครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีครับ หลวงปู่สวงครับ หลวงพ่อชอบครับ หลวงพ่อเงินครับ หลวงพ่อสดครับ กราบสักการะขอพร พระพุทธเรืองฤทธิ์สิริมหาปัญญาเพชรพิมาน ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆกันครับ สาธุ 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 น้องนโมลูกผม ก็มาสักการะขอพรองค์พระเหมือนกันนะครับ ได้บุญกันเต็มๆเลย และตอนนี้ก็ได้เวลาลงถ้ำเพชรพิมานกันแล้วครับ ตามผมไปชมความงดงามพร้อมๆกัน บริเวณทางลงของถ้ำจะดูงดงามและอลังการมากๆเลย เดินมาแค่ปากถ้ำก็รู้สึกถึงอากาศที่เย็นกันแล้วครับ ภายในถ้ำแห่งนี้เปิดแอร์กันด้วย ถ้าเราลงมาภายในถ้ำแห่งนี้แล้ว จุดแรกที่เราจะพบเลยก็คือ องค์พระศิวลีครับ จะอยู่ทางขวามือ ประดับด้วยไฟสีเหลืองครับ บวกกับผนังถ้ำที่มีหินงอกหินย้อย เกิดเป็นความวิจิตรและงดงามมากๆเลย กราบสักการะขอพรองค์พระศิวลีกันครับ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาภายในชีวิตกันเลย สาธุ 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 ไปครับเพื่อนๆ เราเดินไปโถงถ้ำใหญ่ของถ้ำแห่งนี้กัน เพื่อไปกราบสักการะหลวงพ่อสำเร็จสมปรารถนา และไปชมความงดงามและอลังการภายในถ้ำแห่งนี้กันด้วย นี่แหละครับเพื่อนๆ ความงดงามและอลังการที่ธรรมชาติได้สร้างสรรค์เอาไว้ งามกันไหมครับเพื่อนๆ สุดๆไปเลย อย่างที่บอกกันแต่แรกนะครับเพื่อนๆ ภายในถ้ำแห่งนี้ไม่ร้อนเลย เพราะติดแอร์หรือพัดลมไอน้ำนี่แหละครับ เย็นสบายมากๆ ไปครับเพื่อนๆ เราเข้าไปสักการะขอพร องค์พระประธานของถ้ำแห่งนี้กัน กราบสักการะขอพร หลวงพ่อสำเร็จสมปรารถนา ขอให้ได้ ขอให้สมปรารถนา ขอให้มีแต่เรื่องดีๆกันทุกๆคนเลยครับ สาธุ สาธุ สาธุมาชมความงดงามของถ้ำแห่งนี้กันอีกครั้งครับ ก่อนที่เราจะไปชมจุดอื่นๆ โซนอื่นๆของถ้ำแห่งนี้กัน ถ้ำแห่งนี้จะประดับไฟสีเหลืองเป็นหลักนะครับ ทำให้เข้ากับถ้ำแห่งนี้มากๆ เกิดเป็นความวิจิตรตระการตา เพื่อนๆลองชมกันเองครับ หินงอกหินย้อยที่ธรรมชาติได้สร้างสรรค์ ต้องใช้เวลานานกันแค่ไหนครับเนี่ย ถึงจะออกมาได้งดงามขนาดนี้ ไปครับเพื่อนๆ เราขึ้นไปด้านบนกัน ซึ่งเป็นทางออกของถ้ำ ไปชมกันว่ามีอะไรให้เราได้สักการะและบูชากันอีก พอขึ้นมาแล้วก็จะมาเจอกับองค์พระนาคปกนะครับ อยู่หนึ่งองค์ และมีทางเดินไปต่อนะครับ ไปครับเพื่อนๆ ไปกันต่อ ซึ่งทางเดินนี้จะมีพระแก้วมรกตอยู่หนึ่งองค์นะครับ อยู่ด้านบน แต่ผมไม่ได้ขึ้นไปนะ บันไดชันมาก ขึ้นลำบาก ให้สามย่าหลานขึ้นไปสักการะบูชากันก็พอ ไปครับ เมื่อไหว้พระเสร็จแล้วเราก็ไปกันต่อ ไปชมจุดอื่นๆ โซนอื่นๆกัน ก็จะมีหินงอกหินย้อยงามๆให้ชมกันได้ตลอดทางนะครับ ภายในถ้ำแห่งนี้ จุดบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดบริเวณที่ให้เราได้ไหว้พระทำบุญตามวันเกิดกันนะครับ ไปครับเข้าไปชมไปไหว้ไปกราบกัน และถัดมาก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระพุทธเจ้ากันด้วยนะครับ เข้าไปชมไปกราบสักการะใกล้ๆกัน มีองค์พระพุทธชินราชอยู่ใกล้ๆกันด้วยครับ กราบสาธุสาธุสาธุ ไปครับเพื่อนๆ ไปไหว้พระไปชมจุดอื่นกันต่อ บริเวณลอดถ้ำทางเดินจุดนี้จะเป็นจุดที่งดงามมากๆครับ เหมือนได้ลอดไปอีกมิติหนึ่งเลย พอเดินลอดมาแล้ว ก็จะมาเจอกับโถงถ้ำขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นโถงถ้ำสุดท้ายครับ ก่อนที่เราจะออกจากถ้ำ ไปชมกันครับว่า มีอะไรให้เราได้กราบสักการะขอพรกันอีก ภายในโถงถ้ำสุดท้ายนี้ ก็จะมีองค์พระพุทธรูปอีกมากมายหลายปางหลายองค์ครับ ให้เราได้กราบขอพรกัน เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลก่อนออกจากถ้ำ และนี่คือบันไดทางขึ้นเพื่อออกจากถ้ำครับ ไปครับ ตามผมกันไปเลย เรียกได้ว่าถ้ำเพชรพิมานแห่งนี้ ลงอีกทางขึ้นอีกทางครับ และตอนนี้ผมก็ได้พาเพื่อนๆออกขึ้นมาจากถ้ำเพชรพิมานแล้วครับ มาชมธรรมชาติหลังขึ้นมากัน ไปครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะเดินทางกลับกันแล้ว หวังว่าเพื่อนๆจะชมและชอบในคลิปนี้กันนะครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องจอนทูป Channel กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ